โห
กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์จะเล่านิทานเรื่องหลอนๆให้ฟัง
อีกแล้ว
<laughs> โอ้ยนี่นะคะสองสาวกำลังทำอะไรเนาะนี่
เมื่อคืนคุยกันเรื่องหลอนๆนี่สนุกมากเลย
อ่าสวัสดีนะคะนี่ค่ะ
ย่าหนิงไปไหน
โอ้โห โอ้ยายหนิงกินก๋วยเตี๋ยว
ข้าว กินก๋วยเตี๋ยว
อือหือ
ย่าหนิงรีบอาบน้ำเด้อ
โอ้โหหอมซะแล้ว
พร้อมแล้วแต่กลัวมัน
เผลอแป๊บเดียวนะคะ เผลอแป๊บเดียวหอมซะแล้วนี่โอ้โหนี่
กลัวมันจะไหม้ก่อนสุก
นะคะ หืมมันจะไหม้ก่อนสุก ไว้จะเฝ้าไหม้สิล่ะ
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์
อ่ามองไม่เห็นนะสิ
เฮ้ยอะไรเนาะ
เห็นปะ
เหลืออีกตั้งสาม
เหลือสามตัว ไม่เป็นไรใจเย็นๆ
เขากินก่อนเราก็เขากินทีหลังบอก
เออก็อย่างนั้นละ เรากินทีหลังก็ได้ นะคะ นี่นะคะ
ปลาเผา
นี่นะคะปลาเผาปลาเผานะคะนี่ค่ะ
ทางโน้นก็ทำ ผักเราหูหู
นี่ไงก็ ก็กลัวไม่อิ่มก็ซื้อมาอีกนะเนี่ย ดู ไม่รู้มัน ถูกถูกนะ
ผักสวยผักก็สวยสวยแต่
อืมผักสวยๆ ก็เห็นผักสวยๆแหละ
คนสวยสุดเห็ดกระด้างคนเลยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยพัดก็มา
อืม อืม
จะเป็นไงบอกว่า
เอากระปุกมาเด้อ เอากระปุกมาใส่ข้าวคั่วเฮา
อ่ะพี่สาวป่าน เอาประมาณอันนี้ปุ๊กพริก
มัน
ปุ๊กข้าวคั่วเขามีบ่
เขาใส่แต่ถุงไหม
อ่า ขี้ฝุ่นพริกลอยมาถึงนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
เกลือ
เขาใส่ได้ถุงใส่เนี่ยไว้
ลอยมาหอดพี่แล้วบัดนี้
ฝั่งนี้ก็ทำนะคะ
มันมีอยู่นะกระปุกนะปานอยู่นี่นี่
ช่วยกันทำนี่ก็จะทำ
ในแจนี่มันมีกระปุกว่างอยู่กระปุกนึงคอยที่เก็บอยู่นะฉัน
ซุปเห็ดกระด้างนะคะ ส่วนแม่บุญถิ่นก็จะทำปลาเผานะคะนี่
ใส่ถั่วด้วยใช่ไหมคะ จ้า
ใส่ถั่วกับไม่ใส่ถั่วค่ะ
เผาปลาอยู่นะคะ
โอ้นี่ค่ะเผาปลาเผาปลานะคะ
แล้วใส่ชอบชุดเพียว
เผาปลาก็คอยหมอเห็น
ที่ผักก็มักเพียว
เพราะว่ามันมืด <laughs> ทำปลาเผาอยู่นะคะเอฟ
อืม นี่ไงเปิดแฟลชนี่ไง
ซี
มันไม่มี
เปิดแฟลชก็ได้
หาสิ
ฮะ
ใส่ถุงไว้ก็ได้
ค่อยว่าใส่ถุงได้ในพริก
นี่ไงเปิดแฟลชก็ได้
ใส่ถุงไว้เลย
กระปุกเปล่านี่ใส่อะไรนี่
นะคะ ปลาเผา
ใส่ได้ไหมเยอะไหม ใส่ถุงไว้เลย
นั่นแหละใส่ใส่นั่นแหละ ใส่ไว้ก่อน
เอากระซ้อนมาให้ค่ะ
กี้ก็
อันนี้เด้หมูเนี่ยเอาไปหั่นเลยเนี่ย หั่นบางๆพอคำ หมูมีมีต้องมีแจ่วด้วยใช่ไหมหมู
เจ้าย่างเหรอ
ไม่ได้กลับ
ใครใครตำ
มาที่บ้านก็ไม่รู้ว่าเขาให้ย่างอะไรนะ
นอนนา
ใครตำแจ่วอร่อยก็ตำเลย แจ่วพริกดิบแจ่วพริกดิบมะนาวอ่ะ นี่แจ่วพริกดิบมะนาวเนี่ยตำเลยเนี่ย ใส่มะนาวน้ำปลา
เออไม่รู้ไอ้ลุงเขาจะกินน้ำตกหรือเขาจะกินเจียวเขาก็เขาก็บอกให้ย่าง
อะไรอันนี้เหรอหมูเหรอ
มันมีมีดไหมมีดบางๆ
เออกินน้ำตกหรือว่ากินยังไงเดี๋ยวถามก่อน
ไปถามก่อน
ก็ย่างกันเล่นเขา
ถามก่อน
ไปถามก่อน
น้ำตกก็คือทำก้อยใช่ไหม
ไม่แล้วมั้งลองไปถามกูดู
อืมทำลาบนั่นแหละ
ทำลาบใช่ไหมไปถามไป
จะหั่นเออหั่นใหญ่
เออไม่รู้ลองไอ้แม่ให้นี่ไปถาม
ถาม
ง่าเดี๋ยวได้ตำแล้วบอป้าห้านป้านั้น
ฮะ
มาง่าจะตำแล้วบอ
ยัง
มาเมลามาตำก็
หนูว่าอันนี้ย่างอีกหน่อยดีไหม
ทั้งงาทั้งพริก
พวกเราพริกตำฮะ
แม่
พริกก็คั่วแล้ว
ใช่บ้าน ชิ้นนี้ย่างอีกหน่อยดีไหมเนี่ย
พริกก็ย่างบ่
ชิ้นนี้ย่างอีกหน่อยนึงอ่ะ
อ้าวง่าก่อน เออแล้วจะตำมาคิดทีหลัง
บางๆพอคำอย่างนี้
ค่อยๆคิดแบบนี้ก็ได้
นี่นะ ทำอย่างนี้
ไปตามที่ที่หลังดอก เอาไปซื้อได้ยังไง
ใส
หมูย่างไหม
คือบ่เห็นฮอด ปลาฮอดเปอพู้นเลย
มันได้กินอ้าวหอมงาจ้ะ
เนี่ยหรือว่าคั่วงานึกถึงขนมถั่วแปบนะ
อืม
กินงาอร่อย
บ้านนี้เอาข้าวเหนียวมาตำใส่โคกก็ยังทำ
ตำต้นเขาใส่เยอะงาเนาะ
อืมพอเด็กง่าข้าวเด็กง่า
แบบงา
ข้าวตำใส่งา
ถ้าเป็นคอหมูย่าง น้ำตก ก้อยคอหมูย่างน้ำตกทางระยองไม่ทำออกหวาน
โอ้ยหอมเลย
ระยองไม่กินหวาน
เห็นไหมคะ
หอมงา
เผาปลาปลาเผาอยู่นะคะตอนนี้
ก็ย่างเหรอ
เดี๋ยวมันจะไหม้
อันนี้เราใส่เห็ดกระด้าง
เหรอ
งา
ทำลายแผล
ตำให้มันหอมหอม
อันนี้ทำทำลายใช่ไหม ไม่ใช่ก็ย่างใช่ไหม
ต้องไปถาม
ไม่ถามอยู่แล้วก็ก็ย่างก็ซอยน้อยๆแหละ
แกจะกินแบบ
เออถ้าเป็นซอย
บาง
ถามก่อนมาแล้ว
ซอยมาแล้วซอยนั้น
ๆมาก็กินอันย่ำใส่แก้วบ่
ว่า ทำ
ทำแจ่ว
กินแก้วก็
จิ้มแจ่วเออตำแจ่ว
ใส่
ใหญ่เลย
เลย ใครว่างก็ตำแจ่วเลย
มาเดี๋ยวตำแจ่วมาตำแจ่วที่โคโปกนะ
แมน
แต่กระเทียมกระเทียมเราเห็นอยู่ที่เห็นอยู่ในตู้บอกมันกระเทียม
โอ้ยกระเทียมหลายที่ยังไงพี่
เออตำใส่กระเทียมนะ อืมตำเลย
ที่ติดกระเทียมอ่ะ
เออนั่นนะ
โทษนะหลายที่ยัง
เดี๋ยวหาโคกก่อน เอาโคกนี้เลยบอกโคกใหญ่เลยบอก
พี่เด็กคง
ก็คือหลายอยู่นะเฮ้ย
เอาเอาโคกใหญ่เลยตำพริกกระเทียม เปรี้ยวนะ
อืม
จ้าพริกเปรี้ยวนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวหวานนั่นละมะ
โอเค
มันไม่ใช่เจียวหกปกจ้ำหรอ
ไม่
บอตำพริกเปรี้ยวนะ
ไม่ต้องหวาน ไม่ต้องหวาน
เพราะว่ามันมีปลาเผาด้วยไง
ไหนมักเค็ดดิบล่ะ
นี่ไงซื้อมากินนะ
ลุงลุงป้าเขาไม่มักหวาน
ไปบอกคนแล้วมันถามแล้วว่าก็เลยว่ากินกินหั่นธรรมดาไม่ไม่ทำน้ำตก
ตำแก้วธรรมดา
ชิเลอ เห็นอยู่บ่หมุน
นี่หยัง
อันนี้บ่
ก็เหลือหาเผลอ
เผ็ดนะ
พี่เด๋ พี่
เอออันนั้น
คนถามว่าใครเป็นสปอนเซอร์ ฮันนี่ รับเมื่อเช้านี้
โอ้คนไปซื้อป่าละบอก
ยัง ยังมีเหลือเหรอวะ
แล้วใครเป็นกระทิงแดง
ไม่รู้
มีสปอนเซอร์ก็ต้องมีกระทิงแดงเหรอ
แม่บอกแล้วสามมนสปอนเซอร์ มึงเห็นมึงนะซิโคตรสองร้อยพอดีเด้อ
เลยบอกว่า นี่เป็นสปอนเซอร์
สปอนเซอร์กับผู้เหลือวะ
รับเมื่อเช้านี้
นี่นะสปอนเซอร์เหรอโคก
ยังมีกำไรอยู่ ขอให้เด็กให้ช่างนะ ให้ช่างนะอะไรให้ช่าง
ก็บนโคกของหน้านี่นะ
โค้งมาไหม
ของน้องม่อนอันนั้นนะเพิ่นคือสองร้อยเมื่อบ่ายนะสปอนเซอร์ก็
เออนั่นแหละ
พอดีกัน
สปอนเซอร์ก็ซอยกัน แก้วก็เนาะ อ่านี่นะคะ เราก็มาทำนี่
อ่ะค่อยบางกล้องใคร
ใน
ของไฟ
หรือเปล่า
ตอนกลาง
ของของมัน
ในตอนกลางวันก็แม่ออฟก็เป็นสปอนเซอร์
บังหมดแล้วเขาจะลงไหม ก็บังหมดนั่นแหละ ก็หันมาตรงนี้แล้วเนี่ยเนี่ย
นี่แล้วเนี่ย เอาไปทางไหนเนาะ
เนี่ยมายืนแนวเดียวกับเขาเนี่ย
ไปทางไหนเนาะไม่เป็นไร
มันมีง่าง่าต่ำอยู่แล้วเราเฮ้ยตาป้าไปเฮ้ยน้องมน
เออเออเออยายฮันนี่เอามาให้
ง่าหอม
อะไร
ตามมาคิดไรแค่อะไรแบบนี้
ตำพริกตำแม่ถินก็จะเป็นคนเผาปลาทำปลาเผาอยู่นะคะเอฟ
ซุปเห็ดมันดีอยู่อย่างนึงคือเราทำเสร็จแล้วกินไม่หมดเราแช่เย็นพรุ่งนี้เช้ากินได้ต่อ
ซี
มันไม่เสียเร็ว
อ่ะ
ก็
ไร
แอนขออยากให้ดีกว่า
มองไม่ค่อยจะเห็นเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ
ดีกว่า
เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
มืดมืดเนาะ
แกว่าดีก็กินได้คนได้ไงมันไม่กิน
ทำปลาเผาเผาปลานะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทั้งสิบแปดท่านนะคะ
เราตักเอาหมุนป่านนั้น
ตอนนี้ นี่แม่บุญถินกำลังเผา <laughs> ย่างปลานะครับทำปลาเผานะคะ เอฟ ซี
เด้อแบบนี้พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวก็จะสุก
นิกกี้ก็รอส่งให้
กี่ก็รอ
จนแบบบิดขี้เกียจแล้วอะ
โอ้มีปลาเผามีเผาปลา
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้นะ
พอดีมันสุกปลาก็สุก
ที่เดินเอาผงชูรส
น้องถั่วนะถั่วนะตำสดบ่น้องมน
อันนี้คืออะไรนี่
จ้า ตำเป็นแก้ว
น้ำตาลนะ
อันตำใส่เห็ดนะตำสดเลยบ่
อันนี้ผงชูรสใช่ไหม
ไม่อันอันนี้หนูต้มแล้วตำใส่เห็ดอันนี้ตำสดพอไหม
อ๋อ เออ
พอไหมถ้าไม่พอเก็บมาอีกได้
พอพอเยอะแยะ
บอกเลยละ เหลือเฟือทำให้แต่
พอแล้ว พอได้จำ
เนาะนิกกี้
เนาะอันนี้มะขามเออสัน
ถามตามน้องเมฆเอามา
มะขามหวานบอก
เขาว่าไปซื้อเปรี้ยว เขาว่าไปซื้อไอ้ปลาเขาแถมมะขาม
ซื้อปลาเขาแถมมะขาม
รู้จริงหรือเปล่า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่นะคะ ปลาเผา มืดๆเนาะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ